เอาละครับเป็นการรำสดๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ถือว่าเป็นการรำ สดๆนะคะตรงกับการรำบูชานะคะ เป็นตัวแทนของชาวมาดิพีชนะคะ
โอ้ยละน้อ
ไม่เป็นไร
ละองค์เอ๋ยองค์สัพพัญญูเหนือเก่าของไทยเฮาลงใส่ศาสตร์เป็นสร้างสารใหญ่ขนาดพระองค์ใส่ศาสตร์สร้าง ขันติตัง แม่นต่อมันขันติตัง แม่นละต่อมันเอ้ยนอ โอ้ยนอ นอ มาที่จ๋าตามเรื่องภาษาท่านบันบอนตอนพระพุทธเจ้าลงใส่พระทรงเวลเป็นซาเสื้อสร้างเผือกไพศาลบริวารบ่ทนนับมากมายหลายล้นมีนางสร้างมเหสีถึงสีเป็นเทพียอเกี่ยวเคียงข้างอยู่บ่วางสร้างหักสร้างเสมอเนตรดวงตาปรารถนาน้ำกันตั้งแต่เขาเป็นสร้างทำบุญสร้างศีลท่านบ่ประมาทชาติพระองค์เกิดแล้วได้นำใส่ว่าทรงกรรมมือหนึ่งนั้นสร้างใหญ่สัตว์ท่านบริวารเต็มปีดอกซื้อแนวน้ำสร้างพญาสารเอายามาปันบันบอนให้บังอ่อนย่อสู่เฮียสร้างดอกสีนางส่วนมเหสีสร้างก็ยินดีสมซื่นสร้างกะคืนเมื่อยาบ่ค่าข้างดอกวางพ่อพ่อฮอดน้องนางนาคสุภัตตาเฮียพญาไพศาลมอมพนางก็เลยแขนนี่บ่แดงกัดน้องข้าคอแขน ว่าผัวสั่งสุขเศร้านางสร้างก็มวนเหงา เว้าต่อพี่พระพี่ไพศาลอยากอายบริวารมานายผัวสั่งน้องน้ำตาน้องไหลหงห่วงเมื่อจนย้อยยังว่าผัวสั่งนาคน้องก็คล้องได้ดอกอยู่นำสร้างสร้างสร้างในระหว่างมีกรรมจำเป็นเลยลาตายภายน้ำยาสร้างพวกมาเมียน้องบอกของยังขังแผ่นสุภัตตาโศกแขนก็เลยลงดอกเท้าตาย ไพ่สารสร้างสัตว์ท่านกันโศกโลกมันเป็นจังสี่พญาสร้างได้หำหอนโจมเอาน้องนางพญานาคป่าอดขึ้นมาปากเบาพ่อได้ดอกสังคำสร้างโศกซ้ำดับซาสูญเสียเมียพญาไพศาลและเราตายเขานั้นดับพระขันสูญเสียงว่าผัวสั่งทำโทษปรารถนาจองไว้ได้นำใส่ว่าสงกรรมสร้างกระต่ายศาสตร์นั้นได้มาเกิดเป็นคนมาเป็นนางสุภัตตาลูกพญาจำแพงเนาในแค้นแดนผาลาบอกเราสุภัตตามิงเมาเป็นเจ้าดอกแทนทองตอนนั้นน้องเนาอยู่แทนบัลลังก์ส่งสุบินความฝันในนางเตียงงาสางนางนอนเล่นยินใจแล้วกระมวลอาที่ควรขอฟ้า พระนางลากะตื่นมาเราให้พักแผ่นฟ้าบันบอนต่อนางฝันบ่ได้นอนเตียงงาส่วนสิตายข้าวนี้จักกี่เจ้ามหาวงองอาจมีอำนาจแก่กาก็เลยต้านต่อพานให้ไปหางาสร้างอยู่กลางไผ่ในเถื่อนหาเอางาขนาดใดมาใส่ดอกเฮ็ดเตียงมาให้เจ้าเมืองเจ้าสุภัตตาน้อมนางสะเดอพ่อพญาสั่งแล้วพานกระดันดุงไปเอาป่าไม้ในระหว่าง7 เดือนพานก็ไปตามโค้งตามโค้งปองทางเที่ยวเยินเดินดงดันหลายวันอิดอ่อนตอนที่เขาเขตคุ้มพญาสร้างกะเราฟันสัตว์ท่านเจ้าพญาสารสร้างป่าบริบาลนับดาหลายล้านดอกอยู่น้ำฟันว่าอัคคีกุมไฟล้นลำโลกพญาสารสุกเสาหนหอนดอกตัวกายต้านสั่งสร้างพวกหมู่บริวารให้สุไปหากินทินไก่ไผ่กวงพอดีเดือน3ขึ้นวันเพ็ญ15 ค่ำ โอ้ยโอ้ยนอสร้างสัตว์ท่านรักษาศีลอยู่สร้างกาดาวดอกผู้เดียว ตอนนั้นนายพานเขาในหลุมพบจอบมอบอยู่พื้นพญาสร้างกะบ่เห็นเว้นสิมาถึงเจ้าพญาสารสั่งใหญ่การยกปืนขึ้นใส่เสียงสะเทือนหอดดาวเวลาหนาว แม่นลันไกเวลาหนาวแม่นลันไกแสนบันไล โอ้ยนอ ละนาม แล้วได้บอนมันบันบอนความหมายจวมสิมอละหน้าตายส่วนไพ่สารสร้างพังเพมางดินดอนแม่นไงสร้างก็ได้พบพ่อนายพานลีดอกอยู่หลุมสร้างเราอุ้มขึ้นขี่คอเคยถึงความตายไพ่สารบ่ได้คล้องนอขึ้นใด จากไผโนนอใส่นายพานดันดุงมาหนอมารอบด้านปองขาแห่งเฮาท่านก็เบ บนบอกพญาสารสุภัตตานงคางลูกพญานมา
นก ระวังกี้มันฉี่นะมันดมแล้วนะ
ตั้งการฝันในนอนเตียงงาสร้างตัวพนางเงาห่วมท่านบ่ได้จังสันพนางน้องส่วนสิตายสร้างกับไปน้ำตาให้คะนึงถึงแต่เรื่องเก่าสุภัตตาแจ่มเก่า ผู้เป็นเมียน้อยดอกของเฮาเอากันเข้าเป็นสร้างนางเมียคนที่สี่ก็สิมีเว้นกรรมเฮาได้หักงามันให้เหือดอกเหือสนตั้งบ่แดงอยู่ตูนบ่จักว่าสิมีหยังหาว่าผัวทิ้งสังจองเวนเนาะเอาไว้อยากนอนเตียงงาสร้างตูพนางมาบ่สั่งมาเนาะเฮาสิย่อยกให้จนถึงเขาว่าที่เมืองโอ้ยต้นใจเจ้าสุภัตตาเมียเก่าพญาสารโศกเศร้าคะนึงเรื่องเก่าหลังต้านสั่งเจ้าพันป่าผู้มายิ่งเอางาเฮาเมื่อถวายหม่อมพนางจนได้สร้างกระบวนถึงไทยองค์อินผู้เล่นหลังสั่งเอาเลยทิพย์ให้อยู่ทั้งฟ้าดอกดวนมาสร้างกระตัดงาให้น้ำตาไหลลิ้นลงสงสารน้องผู้เมียเก่า นอความเจ็บปวดบ่ให้เบาพญาสร้างได้ค่อยทนคิดรู้ตนแต่นางน้องผู้นางจองเว้นกรรมสร้างสัตว์ท่านจนได้เสียชีวิตพ่อพนางเมียหน่อยจนน้ำตาไหลย้อยตัวตายบ่ได้ว่าตัดเอาง่าขาดแล้วก็เลยต่างต่อพาน ไผสิหารหาบได้งามันใหญ่เกินการพานเอ้ยเหตุจังไดในพานจึงสิยกยอไปได้สร้างเลยเขียนมนต์ให้นายพานก็เลยอ่านเงียนอมนสั่งสารจังย่อยกขึ้นได้งาสร้างกะจังเบาสร้างกะเบาตันสั่งนายพานบอกว่าหาไพ่สารส่งมาถวายน้องสุภัตตานอนห้องคนิ่งพายผู้ตายเป่าเนเด้องาผัวเก่านาดน้องแต่เป็นสร้างในห่วงนางอันเอามาถวายให้สุภัตตาได้ลินน้ำพร้อมทั้งคำปากเบาพญาสร้างผู้ทรงมาจนน้ำตาไหลล้นคิดรู้ตนแต่สร้าง ใหญ่ โอ้ยนอเห็นแต่งาน้องก็ให้น้ำตาย้อยดอกยาวไหลสร้างได้ฝากฮักไว้หลายอย่างให้นางฟังน้ำตาพังพอปานฝนในบนน้ำหลายครั้งทวนความหลังขึ้นมาเว้ากันเมื่อนำแต่ผัวเก่าได้ยินคำปากเบาพญาสร้างผู้สูงมาจนน้ำตาไหลล้นเสียน้ำตาตะนางให้เสียชีวังพร้อมคำ เว้นหักน้ำสงสัยได้ตายพร้อมดอกคำกันสุภาษิตเพิ่นงานั้นคำมันเราสนองคำลำให้เป็นภาษิตคิดให้ดีในเด้อป่ามีก่อนลำคือผู้ขาลำไปให้มันมวนเป็นภาษิตล้วนล้วนควรให้เมียนหินตองไว้ควรให้เมียนหินตองเหลืองคือทองเอ้ยน โอ้ยนอ ละนา
สุดยอดนะครับรำสวยมากครับ
เป็นการล่ำถวายเนาะค่ะเนาะค่ะก่อนล่ำที่จบผ่านพ้นลงไปบางหนึ่งหันเป็นก่อนล่ำ
ก็เป็นการจบแล้วนะคะของการรำถวายนะคะ